โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำกิจกรรมบทกวีหิมะนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถปลดล็อกชื่อเสียงถิ่นฐานแผนที่เมืองหิมะได้นั่นเองนะทุกคนซึ่งการที่เราจะปลดล็อกชื่อเสียงของแผนที่หิมะได้เนี่ยเราก็ต้องไปรับ quest กับ เอ็น พี ซี ก่อนเนาะซึ่งเราก็กด warp ตามกิจกรรมมาได้เลยเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้มาคุยกับทารีน่านะครับซึ่งพอเรากดเข้ามาครั้งแรกนะถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ปลดเนี่ยระบบจะบอกว่าให้เราไปเก็บถังน้ำมันยี่สิบห้าถังนะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเก็บถังน้ำมันก็สามารถปลดล็อกได้นะอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับซึ่งการที่เราจะปลดล็อกได้โดยที่ไม่ต้องเก็บถังน้ำมันเนี่ยก็คือเราจะต้องไปเก็บรูนนั่นเองนะครับผมอ่าเราก็กดเข้ามาที่กิจกรรมสมบัติของขุนศึกหญิงเนาะสำหรับ สองถึงสาม วันแรกนะครับเราก็เก็บได้แค่สิบเม็ดเท่านั้นนะก็คือช่องนี้นะครับพอเก็บครบสิบแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถปลดล็อกถิ่นฐานแผนที่หิมะได้นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งอันนี้ผมก็เก็บครบไปเรียบร้อยแล้วเนาะส่วนใครที่ยังไม่ได้เก็บเนี่ยก็รอดูในคลิปนี้แหละเดี๋ยวผมจะพาไปเก็บนะเดี๋ยวบอกให้ครบทุกจุดเลยนะครับร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนเติม Garena Undawn ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเองสามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนหรือช่องทาง LINE Official at richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายหรือบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆบัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกมโอเคแล้วทีนี้นะครับพอเราปลดล็อกชื่อเสียงตรงนี้มาแล้วนะครับเราก็จะได้รับชุดแฟชั่นใหม่ด้วยนะเป็นชุดแฟชั่น Navia Winter Clothes นะครับผมเราก็กดรับมาใช้ได้เลยนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมคล้ายๆกับชาวเอสกิโมเลยเนาะแล้วก็นอกจากเก็บรูนแล้วนะครับก็จะมีกิจกรรมทำนองแห่งบทเพลงเนาะอันนี้เราต้องไปเล่นบทเพลงนะก็จะปลดล็อกตั้งแต่วันแรกเลยนะครับแล้วก็ช่วงที่สองเนี่ยจะมีปลดล็อกวันที่สิบสามวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกเรียงกันเลยนะครับผมซึ่งจุดพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็อาจจะทำคลิปแยกมาให้ดูอีกทีนึงเหมือนกันนะทุกคนคือผมไม่อยากทำรวมทุกอย่างในคลิปเดียวอ่ะเพราะว่าบางคนก็ไม่รู้นะว่าในคลิปที่ผมลงไปเนี่ยเออหัวข้อจริงๆแล้วมันมีเนื้อหาตรงนี้ด้วยเนาะก็เลยไม่อยากทำรวมนะครับถ้าไปทำแยกทีละหัวข้อทีละกิจกรรมเนี่ยเพื่อนๆจะหาดูคลิปได้ง่ายมากกว่านะฉะนั้นทำนองแห่งบทเพลงเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกทีนึงเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาดูการเก็บรูนกันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับจุดในการเก็บรูนสิบเม็ดแรกนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปภาพมาให้ทุกคนดูเลยนะครับอันนี้จะเป็นสิบจุดเนาะที่เราสามารถเก็บได้นะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวทีนี้ผมจะ spoil ล่วงหน้าให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับว่าอีกยี่สิบจุดที่เหลือเนี่ยมีจุดไหนบ้างเนาะเพื่อนๆก็สามารถแคปรูปภาพพวกนี้ไว้แล้วก็สามารถเอาไปดูล่วงหน้าได้เลยนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นยี่สิบจุดที่สองนะครับทุกคนซึ่งผมไม่มั่นใจนะว่ามันใช่ยี่สิบจุดตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่ามันน่าจะแบ่งแยกเป็นโซนเนาะโซนบนโซนกลางแล้วก็โซนขวามือนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นอีกสิบจุดที่เหลือนะครับผมก็คือโซนทางขวามือเนาะรวมกับอีกหนึ่งจุดของรูปเมื่อกี้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสิบเอ็ดจุดนะในภาพนี้นะครับแต่ว่ามันก็เชื่อมกันนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ ลองดูทั้งสองรูปภาพนี้เนาะแล้วก็มาเทียบกันนะว่าจุดไหนมันคือจุดไหนบ้างแต่ว่าภายในสองรูปเนี่ยเพื่อนๆเอามาเก็บรวมกันยังไงมันก็ครบยี่สิบจุดแน่นอนนะครับทุกคนและก็รูปสุดท้ายนะครับอันนี้คือยี่สิบจุดที่เหลือนะไอ้ที่มันเป็นภาพใสๆเนี่ยเราเก็บไปแล้วเนาะของวันแรกก็คือที่ผมจะพาทุกคนไปเก็บในคลิปนี้นั่นแหละนะครับส่วนไอ้ที่มันเป็นจุดรูนที่แบบยังไม่ได้เป็นรูปจางๆเนี่ยก็คืออีกยี่สิบจุดที่เหลือนั่นเองเนาะอันนี้เป็นแบบภาพรวมนะครับผมโอเคทีนี้นะครับพอเรารู้จุดในการเก็บต่างๆแล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งไล่เก็บกันเลยดีกว่านะครับสำหรับจุดแรกนะครับผมเราก็กดคำว่าไปจากตัวกิจกรรมได้เลยเนาะจากนั้นเกมจะวับเราไปที่จุดแรกให้เลยนะครับผมอันนี้คือแค่จุดเริ่มต้นนะจุดที่เหลือเราต้องวิ่งหาเองเนาะซึ่งจุดแรกเนี่ยก็จะอยู่ตรงป้ายรถเมล์ที่อยู่อาศัยของชาวนาเวียนะครับเราวับมาเนี่ยเราก็วิ่งมาเก็บหีบได้เลยเนาะในหีบนี้ก็จะมีเม็ดรูนให้เราอยู่นั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้จุดที่สองนะครับก็จะอยู่กับใกล้ๆเสาสัญญาณเนาะถัดขึ้นมาจากป้ายรถเมล์เมื่อกี้นะครับทุกคนพอเราวิ่งมาตรงจุดที่ผมบอกเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถดูใน minimap ได้เลยนะทุกคนใน minimap เนี่ยมันจะขึ้นเป็นรูปหีบโชว์อยู่นะเราสามารถเห็นได้แบบง่ายๆเลยนะโอเคทีนี้ถัดมาจากจุดเมื่อกี้อีกนิดนึงนะครับขับรถขึ้นมานิดนึงเนาะก็จะเจอกับจุดที่สามนั่นเองนะครับผมก็จะอยู่ใกล้ๆกับตรงช่องสี่เหลี่ยมว่างๆตรงนี้นะพอเราขับรถตามถนนมาใกล้ๆกล่องตรงนี้เนี่ยที่ minimap มันก็จะโชว์เป็นรูปหีบให้เลยนะแล้วก็วิ่งออกข้างถนนมานะครับเราก็จะเจอกับหีบอยู่ตรงนี้นั่นเองต่อไปจุดที่สี่นะครับก็จะอยู่ตรงโค้งนะครับทุกคนตรงจุดที่ผมอยู่เลยเนาะก็ถัดมาจากป้ายรถเมล์ทางขวามือนะครับอยู่บริเวณโค้งเนาะขับรถตามถนนมาเนี่ยก็เจอได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ในฝั่งตรงข้ามของถนนนะครับเราขับรถข้ามมาฝั่งตรงข้ามได้เลยนะเราก็จะเจออีกหีบหนึ่งนะครับนี่นะครับก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามของหีบเมื่อกี้นะอยู่ห่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผม โอเคแล้วจุดถัดไปเราก็วาร์ปไปที่ป้ายรถเมล์ทางด้านบนได้เลยนะพอเราวาร์ปมาที่ป้ายรถเมล์นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใน minimap เนี่ยก็จะขึ้นรูปหีบโชว์ให้เลยเนาะเราวิ่งหันหลังมานิดนึงก็จะเจอหีบอยู่บนสะพานเลยนะครับโอเคจุดต่อไปนะครับก็จะอยู่ติดริมแม่น้ำเลยนะครับทุกคนข้างล่างจุดนี้เนี่ยมันก็จะมีต้นไม้เป็นสีน้ำตาลอยู่เนาะถ้าเกิดว่าเราดูในแผนที่นะครับจะอยู่ด้านบนของต้นไม้สีน้ำตาลแล้วก็อยู่ติดริมแม่น้ำนะเราวิ่งมาเนี่ยก็จะเจอหีบอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมและจุดต่อไปนะครับผมถัดลงมาด้านล่างนิดนึงเนาะก็ยังอยู่ติดแม่น้ำเหมือนเดิมนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะอยู่ข้างล่างของต้นไม้สีน้ำตาลนะครับผมจากจุดที่เราไปเมื่อกี้แหละนะครับวิ่งลงมาข้างล่างนิดนึงเนาะเราก็จะเจอหีบวางอยู่บนหน้าผานะครับและจุดที่เก้านะครับผมก็จะอยู่ใกล้ๆกับเสาสัญญาณเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะอยู่ในป่านะครับทุกคนแต่ว่าทางที่มาได้ไวที่สุดก็คืออ่าวับไปที่ป้ายรถเมล์ด้านบนแล้วก็ขับตามถนนมานะครับแล้วก็ขับเลี้ยวเข้ามาทางขวามือเนาะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสนามแข่งนะครับทุกคนแล้วก็แวะออกมาที่ด้านนอกตรงนี้นะเราก็จะเจอกล่องนี้อยู่ในป่านั่นเองนะครับผม และจุดสุดท้ายนะครับผมก็ถัดขึ้นมาจากจุดเมื่อกี้นิดนึงเนาะแล้วก็ขับรถขึ้นมาแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับก็จะเจอกับหีบนี้เนี่ยวางอยู่ข้างๆถนนนะตรงนั้นจะเป็นถนนนะครับทุกคนแล้วก็วิ่งออกข้างถนนมาเนาะก็จะเจอหีบวางอยู่ข้างหลังหินนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นหีบสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนพอเราเก็บครบเนี่ยแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับรูนสิบเม็ดแรกนะครับนี่เลยนะครับเราก็กดรับของขวัญเนาะแล้วก็จะได้ร้านชื่อเสียงมานั่นเองนะจากนั้นเราก็เอารูนตรงนี้เนี่ยไปปลดล็อกถิ่นฐานกับ เอ็น พี ซี ได้เลยนะครับ โอเคครับ พอเราปลดล็อกถิ่นฐานเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้เราก็จะสามารถรับ quest แล้วก็สามารถบริจาคของเพื่อรับแต้มชื่อเสียงได้แล้วนั่นเองเนาะ สำหรับใครที่อาจจะสงสัยนะว่าเราจะเพิ่มค่าชื่อเสียงของถิ่นฐานนี้ได้ยังไง ก็คือเราต้องมารับบิลบอร์ดตรงนี้นะครับทุกคน มันก็จะมี quest ให้เรารับอยู่เนาะสัปดาห์ละสาม quest นะครับ อันนี้เราก็ยอมรับไปเลยแล้วก็ลองไปทำดูนะ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำให้ทุกคนดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติด quest นะครับ มันจะมี quest หนึ่งเนาะที่เขาบอกว่าให้ไปหาอะไรให้ไกอานี่แหละนี่นะครับพวก quest อาหารพวกนี้นะ ซึ่งมันจะมีสองอย่างนะ อันแรกก็คือพริกนะครับ ส่วนอันที่สองก็คือเบอร์รี่ป่านะครับทุกคน ทีนี้อีกช่องทางหนึ่งในการเพิ่มค่าชื่อเสียงนะครับ ก็คือการบริจาคคำขอเสบียงนั่นเอง แล้วก็กดเข้ามาดูได้เนาะว่าเราสามารถบริจาคอะไรได้บ้างนะครับ จากนั้นเราก็ไปหาวัสดุพวกนี้เนาะมาบริจาคได้เลยนะครับ หรือจะซื้อในตลาดก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้พกมานะ จากนั้นลองซื้อดูสัก สี่สิบห้า อันมั้ง คือผมจำไม่ได้นะว่ามันน่าจะบริจาคได้สักประมาณกี่ชิ้นนะครับ โอเค ผมจะลองดูแล้วกัน สัปดาห์นึงเนี่ยเราจะสามารถบริจาคได้สูงสุดแค่สามร้อยแต้มเท่านั้นนะครับผม นี่ไงเรียบร้อยนะครับ สี่สิบห้า ชิ้นสามารถบริจาคได้สามร้อยแต้มพอดีเนาะ ใครที่อยากจะเพิ่มค่าชื่อเสียงตัวนี้เนี่ยก็อย่าลืมแวะมาบริจาคให้ครบในทุกๆสัปดาห์ด้วยเนาะ และก็นอกจากการบริจาคเพิ่มค่าชื่อเสียงนะครับ เราก็จะสามารถปลดล็อกร้านค้าชื่อเสียงได้นั่นเอง ก็ไปปลดล็อกชื่อเสียงให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะปลดล็อกไอเทมต่างๆให้เราสามารถนำไป craft ได้เนาะ พวกเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านต่างๆนะครับผม โอเคครับ ทีนี้มาดูจุดเก็บรูนจุดที่ สิบเอ็ด ถึงจุดที่ ยี่สิบ กันบ้างเนาะ อันนี้ผมมาอัดเพิ่มเติมของอีกวันหนึ่งนะทุกคน ของคลิปนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ จุดด้วยกันนะ แต่ว่าจุดที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ เนี่ยเดี๋ยวขอทำในคลิปถัดไปแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันยังไม่ปลดล็อกให้นั่นเองเนาะ อันนี้เราก็กดคำว่าไปที่กิจกรรมได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวมันก็จะวาร์ปไปที่จุดที่ สิบเอ็ด ให้เลยนั่นเองนะครับ พอวาร์ปมาแล้วนะครับ เราก็วิ่งมาเก็บได้เลยนะทุกคน ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะอยู่ที่ภูเขาหิมะเนาะ เราก็เก็บได้เลยนะครับ เพราะว่ามันวาร์ปมาให้แบบอัตโนมัติอยู่แล้ว ทีนี้จุดต่อไปนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะ เราดูที่ minimap นะครับ มันจะอยู่ที่ด้านหลังเนาะ เราหันหลังกลับมานะครับ แล้วก็วิ่งกระโดดลงไปด้านล่างได้เลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับทุกคน อันนี้เราก็ใช้เครื่องร่อนล่อนลงมาได้เลย จากนั้นก็วิ่งกลับไปที่ด้านหลังนิดนึงเนาะ ก็ดูจากในคลิปที่ผมพาวิ่งได้เลยนะครับ จุดที่สามนะครับผมก็จะอยู่ที่เนินด้านบนนะครับทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเราลงไปข้างล่างต้องปีนกลับขึ้นมาใหม่นะ จากนั้นก็วิ่งมาบริเวณที่ผมอยู่ได้เลยเนาะ แล้วกล่องเนี่ยก็จะอยู่บริเวณหน้าผานะครับผม สำหรับจุดที่สี่นะครับก็จะอยู่หน้าผาเหมือนเดิมเนาะ ก็ขับรถมาจากจุดเมื่อกี้นิดนึงนะ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่หน้าผาของเนินน้ำแข็งเหมือนกันนะครับ และกล่องที่ห้านะครับก็ยังอยู่ด้านบนหน้าผาเหมือนเดิมนะ แต่ว่าจะวิ่งข้ามมาอีกฝั่งนึงนะครับทุกคน เราก็วิ่งไปแล้วก็กระโดดข้ามไปนะ ก็จะเจอกล่องอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง และกล่องที่หกนะครับเราก็โดดลงมาจากจุดที่ห้าเมื่อกี้เลยนะกล่องนี้จะอยู่ที่ด้านล่างตรงบริเวณป่านะครับตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำด้วยเนาะกล่องจะวางอยู่ด้านล่างนะครับเรากระโดดลงมาเนี่ยก็เจอเลยนะสำหรับจุดที่หกนะครับก็จะอยู่ตรงเสาสัญญาณนะทุกคนจะอยู่ใกล้ๆเสาสัญญาณเลยเนาะเราวิ่งไปตรงเสาสัญญาณเนี่ยเดี๋ยวก็จะขึ้นตรง minimap เป็นรูปกล่องให้เลยนะมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับรถสิบล้อที่พังนะครับทุกคนก็วิ่งมาที่ด้านหน้ารถสิบล้อก็จะเจอกล่องวางอยู่ตรงนี้นะและสำหรับจุดที่แปดนะครับพอเราวับมาที่ป้ายรถเมล์กวางแอนเลอร์นะครับเราก็จะเจอรูปกล่องเนี่ยตรง minimap โผล่ขึ้นมาเลยเนาะคือแค่วับมาป้ายนี้ก็เจอเลยนะครับทุกคนก็จะอยู่ใกล้ๆกับป้ายรถเมล์นะซึ่งกล่องนี้จะวางอยู่ในเต็นท์นะครับทุกคนแล้วก็วิ่งเข้ามาเก็บได้เลยเนาะต่อไปกล่องที่เก้านะครับผมก็ให้ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะจะอยู่ที่โซนด้านล่างขวาตรงป่าเยือกแข็งนะครับผมกล่องเนี่ยมันก็จะวางอยู่ใกล้ๆกับริมแม่น้ำนะครับทุกคนตรงจุดที่ผมอยู่เลยเนาะและกล่องสุดท้ายนะครับก็วิ่งถัดลงมาจากจุดเมื่อกี้เนาะวิ่งตามแม่น้ำมาเรื่อยๆนะครับทุกคนในป่าเยือกแข็งเนี่ยก็จะเจออีกกล่องหนึ่งนะที่วางอยู่ริมแม่น้ำเหมือนกันนะครับผมโอเคครับพอเราเก็บครบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มารับของรางวัลได้เลยเนาะเราก็จะได้แต้มชื่อเสียงมาอีกสามร้อยแต้มนะครับแล้วทีนี้ก็รอวันที่สิบห้านะทุกคนแล้วอีกสิบจุดที่เหลือเนี่ยก็จะปลดล็อกให้เราเก็บนั่นเองนะอันนี้ก็รอติดตามในคลิปต่อไปได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะใครที่ยังเก็บไม่ครบเนี่ยก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ